เมื่อวันที่ 8 เมษายนนางบุญสะทองอายุ 57 ปีชาวบ้านตลิ่งชัน ต.จระเข้อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาได้ถ่ายรูปฝูงอึ่งเผาหรืออึ่งกระโดนและอึ่งยางที่กำลังพากันลอยคอและสงอเสียงร้องระงมอยู่กลางลำธารภายในป่าชุมชนท้ายหมู่บ้านจำนวนหลายร้อยตัวเพื่อนำมาอวดลงในโซเชียลหลังจากที่ตัวเองพร้อมกับลูกเขยและลูกสาวได้เดินหาส่องไฟแล้วไปเจอเข้าพอดีเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนื่องจากในช่วงบ่ายวานนี้มีฝนตกหนักก่อนที่จะพากันจับทั้งใช้วิธีเอาสวิงตักและเดินส่องไฟจับอยู่ริมลำธารในรัศมีประมาณ 50 เมตรตลอดทั้งคืน ปรากฏว่าจนถึงช่วงเช้าก็ยังจับไม่หมดอึ่งอ่างยังคงส่งเสียงร้องระงมออกไข่ เต็มผืนน้ำทั้งที่ครอบครัวของตัวเองสามารถจับขึ้นมาได้เกือบ10 ถุงปุ๋ยแล้วก็ตาม จากนั้นก็พากันทยอยขนกลับมาบ้านแล้ว โทรให้พ่อค้ามารับซื้อปรากฏว่าได้เงินจากการขายอึ่งอ่างวันเดียวมากกว่า 30,000 บาท นางบุญเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องประมาณ 2 ชั่วโมงจนถึงช่วงเย็นตัวเองลูกสาวและลูกเขยได้พากันออกไปหาส่องไฟจับอึ่งตามวิถีชีวิตชาวบ้านที่อยู่ติดกับป่าภายในป่าชุมชนห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร โดยอาศัยฟังเสียงอึ่งร้องแล้วเดินตามเสียงไปจนกระทั่งไปเจอเข้ากับลำน้ำขนาดย่อมจุดหนึ่ง จึงลองส่องไฟลงไปดูก็พบกับอึ่งจำนวนมากกำลังพากันลอยคออยู่ในน้ำจนนับไม่ถ้วนขณะเดียวกันก็ยังมีอึ่งอีกจำนวนมากพากันกระโดดมุ่งหน้าเพื่อที่จะลงน้ำจึงพากันใช้สวิงตักเอาอึ่งที่อยู่ภายในน้ำและส่วนหนึ่งก็เดินส่องไฟจับเอาริมน้ำกันอย่างตื่นเต้นตลอดทั้งคืนกระทั่งจนถึงช่วงเช้าก็ยังจับไม่หมดเพราะยังคงมีอึ่งอ่างส่งเสียงร้องระมองพร้อมกับมีไข่ที่ถูกอึ่งอ่างวางเอาไว้แล้วเต็มท้องน้ำซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตัวเองได้เจอและ จับอึ่งอ่างได้มากขนาดนี้ หลังจากเช้าแล้วก็พากันขนเอาอึ่งที่ได้กลับบ้านโดยเรียกรถกระบะเข้ามารับเพราะได้อึ่งจำนวนมากเกือบ10 ถุงปุ๋ยขนกลับบ้านไม่ไหวก่อนที่จะโทรศัพท์เรียกพ่อค้าที่เคยซื้อขายกันประจำมารับซื้อปรากฏว่าได้อึ่งงอขายทั้งหมด124 กิโลกรัมแยกขายเป็นอึ่งไข่ล้วนจะได้กิโลกรัมละ350 บาทในขณะที่อึ่งไม่ไข่จะอยู่ที่กิโลกรัมละ150 บาทได้เงินรวมทั้งหมดกว่า 32,000 บาท และส่วนหนึ่งก็แจกจ่ายให้ญาติพี่น้องได้นำไปทำอาหารรับประทานกันอีกหลายสิบกิโลกรัม